สวัสดีครับทุกคนกลับพบกับช่อง SupDECH อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับแมนกลับมาการเปิดกรุรองเท้าผ้าใบนะครับ ทั้งหมดที่อยู่ทางด้านหลังนี้นะจ๊ะมันจะมีรอยๆแบบ เหมือนโดนอะไรกัดสีพอๆกันได้มาจากที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ ได้ลองแล้วก็รู้สึกว่าเป็นรองเท้าที่แพงที่สุดที่แมนมี น้องแบบว่าแมนกลับมาการเปิดกรุรองเท้าผ้าใบนะครับ ซึ่งแมนก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าคลั่งไคล้รองเท้าผ้าใบแบบอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ซื้อมาปริมาณหนึ่งเลย แต่ส่วนมากจะเป็นสีขาวซะมากกว่านะครับ แล้วก็ส่วนมากราคาจะไม่ได้แพงมาก คือมีแบรนด์ แต่ว่าไม่ใช่แบรนด์ที่มีราคาสูงมากนะครับ ก็เน้นว่าซื้อได้หลายแบบ แล้วก็ที่คงทนคุณภาพโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันดีกว่านะครับ เพราะว่ามันน่าจะเยอะมาก ตอนนี้แมนยังไม่ได้นับหรอกว่ามีทั้งหมดกี่คู่ ก็เดี๋ยว นับไปด้วยกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแมนขอเริ่มจากด้านบนตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อันแรกจะเป็น Nike Air นะครับ สีดำต้องบอกก่อนว่าอันนี้แมนยังไม่เคยใส่ออกไปข้างนอกเลยแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ เพราะว่าแมนรู้สึกว่าสีดำมันใส่คู่กับเสื้อผ้าค่อนข้างยากด้วย แล้วก็ อาจจะไม่ใช่สไตล์ที่แมนค่อนข้างชอบใส่นะครับ คู่นี้ก็สีสันสวยงาม คือมันสวยมากแต่ว่าเราไม่กล้าใส่อ่ะ เป็นไหมแบบเวลาได้รองเท้าที่สวยมากๆ ดีมากๆ แต่เราไม่กล้าใส่อ่ะ มันรู้สึกเสียดายของ ไม่ได้เสียดายตังค์ที่ซื้อมาด้วยนะ มันแค่รู้สึกเสียดายของเวลาแบบถ้าเราจะต้องใส่อะไรอย่างงี้ อันนี้เป็นของรีวายนะครับX กับบาจา คู่นี้มันจะเป็นรองเท้านักเรียนของเหมือนรองเท้านักเรียนสีขาวนะครับ ก็มันค่อนข้างจะ <laughs> จับอันนี้แล้วเข้ามาจับหน้า ก็คือมันค่อนข้างที่จะก็เป็นรองเท้านักเรียนครับ แล้วก็มีความคงทน สภาพก็เก่าๆหน่อยนะครับ นี่ อันนี้คู่นี้ประมาณ700กว่าบาทนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น Converse คู่นี้สีดำ คู่นี้แต่ก่อนใส่บ่อยมาก คือมันก็ทนมากๆอ่ะ ก็ใส่มาตั้งแต่แบบอย่างเรียนมหาลัย สีดำแล้วก็อันนี้มันเป็น Converse All Star พื้นใส่มาแบบ ยาวนานอ่ะ หลายอ่ะ 5-6 ปีอ่ะ แต่พื้นยังโอเคอยู่ ช่วงหลังๆไม่ค่อยได้ใส่แล้ว เพราะว่าชอบฮิตใส่รองเท้าสีขาวมากกว่า แล้วก็ที่แกไปโดนอะไรมาไม่รู้เนี่ย เห็นว่ามันจะมีรอยๆแบบ เหมือนโดนอะไรกัดอะไรสักอย่าง แต่ว่าสภาพยังดีอยู่นะ แมนก็ยังใส่อยู่ปกติ แล้วก็คู่ต่อมาเป็นของคอสนะครับ คู่นี้จะเป็น อย่างๆแมนไม่รู้ คือจริงๆมันก็ไม่น่าเรียกผ้าใบเนาะข้าม ต่อมาเดี๋ยวจะเป็นของในลังนี้ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นรองเท้าที่ช่วงนี้แมนใส่ค่อนข้างบ่อย แล้วก็แมนก็เลยใส่ ออกไปแบบว่าข้างนอกอะไรเงี้ย แล้วก็จะเอาไว้ด้านล่าง พวกนี้คือมันจะอยู่ในตู้ในห้องนอนนะครับ อ่ะโอเค อันนี้จะเป็นรองเท้านักเรียนแบบโคตรของโคตรนักเรียนเลย <laughs> อันนี้คือรองเท้านักเรียนนักเรียนจริงๆอ่ะ มันคือของอะไรวะ ไม่แน่ใจอ่ะ อันนี้คือ non slip ขอหายี่ห้อแป๊บนึงนะ น่าจะเบเกอร์ไหมเพราะว่าเบเกอร์พี่แกจะมีตรงนี้ด้วย เห็นปะก็คือมันเป็นรองเท้านักเรียนสีเขียวอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่ามันก็น่ารักหน่อยตรงที่มันเป็นคู่กับมิกกี้เมาส์มันก็เลยแบบแมนก็ว่ามันก็น่าจะได้อยู่แล้วช่วงนี้แมนใส่บ่อยมากไปเที่ยวต่างจังหวัดไม่ได้พก Converse ไปอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าพกคู่นี้ไปใส่สบายแล้วก็เที่ยวแบบ เดินมันอะเดินขึ้นเขาขึ้นภูอะไรไปหมดขอวนกลับไปที่ Converse อีกคู่หนึ่งที่แมนมีนะครับ หาคู่ไม่เจอ <laughs> ที่ไหนวะอ่ะ เอ้ย ก็ยังไม่ใช่อ๋อนี่อันนี้นะครับเป็น Converse All Star เหมือนกันแมนชอบรองเท้าที่ตรงนี้บางๆแล้วก็มีความเว้าตรงนี้นิดนึงมันจะทำให้เราดู ขาไม่ตันแล้วก็ดูแบบว่าดูสูงอ่ะอันนี้คิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้จะเป็นมันเป็นสีเทาอยู่แล้วนะครับเทาแบบเก่าๆอยู่แล้วแล้วก็ด้วยความสกปรกก็จะเป็นประมาณนี้ครับไป แล้วก็ Converse อีกคู่หนึ่งอันนี้เป็น Converse คล้ายกันหมดเลยแค่ตรงข้างหลังมันจะมีแถบสีเขียวอยู่ข้างหลังด้วยนะครับแต่คู่นี้คือแม่งสกปรกมากเลยแมนก็ เดี๋ยวว่าจะซักอยู่จริงๆคือไม่อยากซักแต่ว่าคือมันสภาพเนี้ย ซักเถอะบางทีมันก็ต้องซักนะคือ มันคงจะสุดแล้วแหละ คู่นี้ใส่ดีมากนะครับอันนี้แมนซื้อมาแค่ 1,200 เองคือเป็นราคาเต็มของมันมันน่าจะ เป็นรุ่นที่ผลิตมาช่วงหนึ่งแล้วก็น่าจะแบบว่า ไม่ได้ผลิตหรือว่าไม่ได้นำเข้าหรืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้คือเท่าที่ประสบการณ์ใช้ก็คือแมนซื้อในช็อปราคาเต็มนะครับแต่ว่ามันแค่ 1,200 แล้วก็ไปดูอีกมันก็ไม่มีขายแล้วอะแล้วก็ โลโก้ก็หายไปหมดแล้วนะครับอ่ะ Converse Lover ต่อมาจะเป็นอันนี้เป็นของ Onitsuka Tiger นะครับอันนี้เป็น Onitsuka Tiger สีขาวมันจะเป็นหนังเดาว่าเป็นหนังเทียมแล้วก็ข้างหลังตัวนี้มันจะเป็นสีเทาจริงๆคู่นี้แมนซื้อมาให้พี่นะแต่ว่าก็มีแอบเอามาใส่บ้างแหละ เป็น Onitsuka Tiger ครับก็เยินอะสกปรกคือรองเท้าขาวแมนสกปรกทุกคู่นะครับ มีคู่นี้สะอาดหน่อยครับอันนี้เป็นของ Fila Fila นี้ก็ซื้อมา ไม่แพงนะครับสีขาวขาวครีมครีมแล้วก็เป็นคู่แรกที่แมนรู้สึกว่า มันเป็นรองเท้าที่ตรงนี้หนาๆแต่ทำไมมันรู้สึกว่าขามันดูไม่ค่อยใหญ่อะไม่แน่ใจเหมือนกันคือแมนคิดว่าน่าจะเป็นเพราะทรงมันมีความสูงสูงหน่อยแล้วก็ใส่คู่กับรองเท้าสีครีมครีมเอ้ยใส่คู่กับกางเกงสีครีมครีมแบบขา ขายาวแบบขากระบอกลุงๆอ่ะอันนี้แมนว่าสวยนะครับแต่ก่อนรู้สึกไม่ค่อยถูกจริตแต่ว่าพอได้ใส่แล้วชอบว่ะ ที่อยู่ในรังนี้ก็อันนึงก็เป็น Onitsuka Tiger เหมือนกันนะครับ อันนี้สวยแบบ สวยสวยมาก ตอนแรกก็ไม่ถูกใจเหมือนกัน มึงไม่ถูกใจอีกแล้ว คือทรงมันเหมือนมันจะแปลกอะมันแบบ มันยังไงไม่รู้อะคือเรารู้สึกว่ามันแปลก เราอาจจะติด Onitsuka Tiger ที่มันเป็นรุ่น standard ที่เขาใส่กันเยอะๆแมนจำชื่อรุ่นไม่ได้ แต่เนี้ยเป็นรุ่นที่แบบว่า มันก็มีหนังๆ แล้วก็มีความหนาตรงนี้นิดหน่อย แล้วก็ตรงนี้มันก็เป็นรูๆเลยไม่รู้ แต่เวลาใส่ออกมาสวยมากนะครับ แล้วสีมันแบบ สุด อันนี้พี่ซื้อให้แมนวันเกิดนะครับอาจจะสกปรกนิดนึง เป็น Adidas Neo สีดำ อันนี้ใส่คู่กับกางเกงขาสั้นคือแบบสวยมากนะครับ ขอข้ามแล้วกันเนอะเพราะว่าไม่ค่อยได้ใส่ แต่ว่าถ้าใส่ก็คือใส่คู่กับขาสั้นแล้วก็ชอบอะสวย รีบไปเปล่าวะ อ่ะให้ดูชัดๆหน่อย อ่ะพี่แกมันประมาณเนี้ย อันนี้ตั้งแต่สมัยแมนยังอยู่มัธยมก็10กว่าปีแล้วแหละ พี่ที่อยู่ในตู้นี้นะครับ จริงๆก็ใส่บ่อยเหมือนกัน แต่ว่าบางทีก็ หยิบขึ้นมากูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเอามาไว้นี่ ก็อันนี้จะเป็นของ Nike รุ่นนี้คือแบบว่าสวย สวยมาก คู่แข่งกับอันนี้แหละ สีพอๆกัน แต่ว่าอันนี้เขาจะเป็นสีน้ำเงินเข้ม อันนี้มันจะเป็นแบบน้ำเงินอ่อน แต่ถ้าเรื่องความสวยอะ สองคู่นี้คือมาคู่กันเลยแล้ว สุดนะครับ อันนี้จะ made in Indonesia อันนี้เป็นลูกรักเลยอะอยู่ช่วงนึงแล้วตรงขอบพี่แกก็จะเว้าด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ค่อยหนาแมนก็เลยจะชอบกว่าคู่นั้น คู่นั้นมันมีความ คู่นี้มันมีความแน่นๆนิดนึง แต่เนี้ยมันใส่ง่ายด้วย ถอดง่าย คือง่าย แล้วก็ผ้าใบก็มีอันนี้นะครับแทนแทนเฮ้ย เปิดตัวใหญ่นิดนึง อันต่อไปนะครับ เป็นรองเท้าที่แมนได้มาจากที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ เดินซื้อเองแล้วก็ดูหลายช็อปมากๆเลยครับ ตอนแรกก็ไม่ได้ชอบ แต่ว่าพอได้ลองแล้วก็รู้สึกว่า คุ้มค่าที่จะซื้อครับ แล้วก็เป็นรองเท้าที่แพงที่สุดที่แมนมีในทั้งหมด เพราะว่าส่วนมากจะซื้อตอนเซลล์นะครับ แต่อันนี้คือซื้อราคาเต็ม ซื้อจากที่ญี่ปุ่นแล้วก็มั่นใจในคุณภาพ นั่นก็คือ โอเค มันก็รองเท้าผ้าใบทั่วไปนะครับ เป็นของ Adidas รุ่น Skateboarding ซึ่งอันนี้เข้าใจว่าไม่ได้นำเข้า ไม่มีเข้าที่ไทย น่าจะมีขายแค่ที่ญี่ปุ่น รุ่นนี้จำสีไม่ได้ แต่แมนถูกโฉลกกับสีเขียวมากที่สุด ตอนแมนไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วแมนก็ซื้อแล้วก็ใส่ที่นู่นเลย แล้วก็ใส่เดินสบายสบายอ่ะ ใส่ได้เลย แต่ว่าคือมัน made in เวียดนามนะ แต่ว่าขายที่ญี่ปุ่น แล้วก็อะไรดี มันจะคล้ายๆกับรุ่นสมิธอะไรประมาณเนี้ยของ Adidas อะคล้ายๆกัน แต่ว่ารุ่นนี้มันจะมีความเป็นสเก็ตบอร์ดมากกว่า ดูเท่กว่า อันนั้นจะมีความนวลๆ แต่อันนี้จะดูเท่ๆ แล้วก็มีหยักๆคือ ก็คล้ายกันมากประมาณนึง แล้วก็ชอบที่ตรงนี้มันหนังแบบบางๆ แล้วก็ยอมรับว่าของที่ขายที่ญี่ปุ่นคุณภาพเขา น่าจะแบบเนี้ยบเนี้ยบกว่านะ เพราะว่าแมนใส่มาแมนรู้สึกว่ามันค่อนข้างเรียบร้อยแล้วก็เป๊ะอะมันเป็นสีเขียวมันอาจจะแบบว่าเข้ากับเสื้อผ้ายากนิดนึง ปกติแมนชอบรองเท้าสีขาวมากกว่า ไป เฮ้ยไม่เอาดิ เอาน้องแล้วไม่ลอง โอเค เก็บคืนตู้นะครับผม จริงๆอะแมนรักรองเท้านะ
จริงๆอะแมนรักรองเท้านะ
แต่ว่ามันก็มีช่วงที่เรา อาจจะไม่ค่อยมีเวลาดูแล รองเท้าแบบสวมนะครับ อันนี้เป็นของบาจา ซื้อมา2สี คือมันจะเป็น คือมันเคยฮิตอยู่ช่วงหนึ่งอะรองเท้าแบบเนี้ย แล้วก็แมนก็ซื้อมา2สี แล้วช่วงนั้นก็คือใส่บ่อยมาก มันใส่ง่าย มันยัดขาเข้าไปก็ได้แล้วอะ แต่ว่าช่วงนี้มันไม่ได้ฮิตแล้วนะครับ รองเท้าผ้าใบมันฮิต ผ้าใบที่มีเชือกมันฮิตมากกว่า ใกล้หมดยังอะ จริงก็เดินทางไปไกลแล้วเหมือนกันนะ อันนี้ไม่ใช่รองเท้าแมนนะครับ อันนี้รองเท้าพี่ แต่ว่าแมน เอามาเก็บใส่ตู้นี้ไว้มันจะได้เรียบร้อย อันนี้เป็นของไนกี้ครับ พื้นมันจะเป็นสีๆแบบนี้ อ่ะ อุ้ย ตรงนี้นะครับผม จะเป็นรองเท้า เป็นรองเท้าของ New Balance นะครับ น่าจะเป็นคู่เดียวที่แมนมี จริงๆ ค่อนข้างชอบ New Balance มากนะ แต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้ซื้อสักเท่าไหร่ อันนี้พี่ซื้อให้วันเกิดนะ แต่ว่า <laughs> เป็นคนไปเลือกเองด้วย แล้วก็ได้สีแบบว่าคิดสามารถมาก แต่ว่าพี่น้องแบบว่ามันไม่ได้ใส่นานแล้ว แล้วกาวมันน่าจะเสื่อมนะครับ ก็นะ แต่ว่าความสวยเป็นไง คือมันมีรองเท้าแบบ New Balance ที่สวยๆเยอะมากนะ เดี๋ยว แนะนำว่า New Balance เนี่ยราคาโอเค แล้วก็คุ้มค่า อ่ะ หมดแถวนี้ เฮ้ย โคตรไวอ่ะ แล้วก็หมดยังวะ อ่ะ ร้านนี้นะครับจะเป็นรองเท้าของ H&M พูดตามตรงได้ไหม รู้สึกว่ารองเท้า H&M มันคุณภาพไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เนี่ยน้องแบบว่าใส่ได้แบบว่ามันปีกหลุดหมดแล้วอะ แล้วก็อันนี้มันจะเป็นสีแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะ มันจะเป็นสีแบบซีดๆ ซึ่งมันก็สวยดีนะฮะ แล้วมันก็เท่ๆดีตอนนั้นที่แมนใส่นะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใส่แล้วนะครับ มันก็ นั่นแหละ แต่ว่าราคาครับ อันนี้น่าจะ300หรือ500ซื้อตอนเซลล์ ก็เทียบกับราคามันก็โอเคอะเนาะ อ๋อ เหลือรองเท้านี่ รองเท้าวิ่งอีกสองคู่ อันนี้แมนก็เป็นคนซื้อมาให้พี่เหมือนกันนะ ก็คือรองเท้าของ Adidas รุ่น อะไรไม่รู้อะ แต่ตรงนี้มันเขียนว่า Solar Boost สวยไหม คู่นี้ใส่เที่ยวก็ได้ ใส่วิ่งก็ดีนะครับ โอเคเลยจริงๆก็แอบเอามาใส่อยู่บ่อยๆ แล้วก็ แมนก็ปกติแมนจะวิ่งทุกเช้านะ แล้วก็เกือบทุกเช้าไม่ใช่ทุกเช้า เกือบทุกเช้าปกติก็คือตื่น 6:15 แล้วก็จะไปวิ่งแบบประมาณ 40 นาทีอะไรประมาณนี้นะครับ ด้วยน้องคู่นี้นะครับ แต่ก่อนแมนใส่เป็นน้องคู่นี้ เป็น Nike เป็นรุ่น running นะครับสำหรับวิ่งสีเทาแล้วข้างหลังสีดำสวยมากนะครับ ใส่มาประมาณสัก 3 ปี 4 ปีได้น้องทนแล้วก็ดีมากนะครับ น้องไม่ได้ผิดอะไรเลย แต่ว่าพอดีเราได้น้องคนใหม่มาเป็นสีดำ แบบนี้นะครับผม แล้วรุ่นนี้ก็เป็นrunning โดยเฉพาะเนี่ยเขียนว่า running เป็นรองเท้าวิ่งโดยเฉพาะ แล้วก็มีความนิ่มกว่ายืดหยุ่นกว่าสำหรับวิ่งโดยเฉพาะมากกว่า ฉะนั้นแล้วนะครับ เราก็เลยได้รองเท้าคู่นี้มาเป็นน้องรักตอนนี้นะครับ แต่ไม่สามารถกอดหรือทำอะไรได้เพราะว่าใส่ไปวิ่งแล้วก็เหยียบอะไรมาบ้างก็ไม่รู้นะ แต่ว่า อ่ะยอมรับว่ารักคู่นี้มากนะครับ ถ้าให้แม่แนะนำว่าถ้าจะซื้อรองเท้าสักหนึ่งคู่ ไม่ใช่หนึ่งคู่ดิ สักอย่างละหนึ่งแบบ ถ้าต้องซื้อรองเท้าแมนจะแนะนำให้ซื้อรองเท้าประมาณไหนบ้างดีกว่า ก็คือคู่แรกนะครับแมนขอแนะนำเป็น Converse ก่อนเลยนะครับ Converse เนี่ย1ทน2ราคาไม่ได้แพงมาก คือราคาค่อนข้างคุ้มค่ากับ คุณภาพที่ได้ แล้วก็ใส่ได้ยาวนานคงทน มากๆ ฉะนั้นแล้วแมนก็เลยแนะนำเป็น Converse และด้วยรูปทรงที่มันใส่ยุคไหนก็รอด ถ้าให้แมนแนะนำสีขาว Converse คู่ที่2ถ้าแมนจะแนะนำอาจจะเลือกรองเท้าที่ คืออันนี้เราอาจจะลุยๆนิดนึง แต่ว่าอีกคู่หนึ่งแมนอาจจะแนะนำเป็น Nike นะครับ คู่นี้ เป็นสีขาวเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเป็นที่มีความหนังๆหน่อย เน้นว่าเป็นรองเท้าแบบสะอาด คือใส่ในลุคที่เรารู้สึกว่าต้องการความสะอาดความดูดี ดูไม่แบบ ดูไม่โสมมเท่าอันเนี้ย ดูสะอาด แล้วก็คู่นี้ก็ควรจะเป็นแบบขาวๆทำความสะอาดดีๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นคู่ที่2ที่แม่แนะนำ แล้วก็ ถ้ามีอีกสักคู่เหรอ ไม่อยากมีสีขาวแล้วใช่ไหม เบื่อสีขาวแล้วใช่ไหม ทำไมอีกคู่หนึ่งแมนถึง แมนเลือกอันนี้ว่ะ ถ้าเป็นแมน แมนจะเลือก รองเท้าที่มีรูปทรงที่ค่อนข้างจะวัยรุ่นหน่อย แล้วก็สีค่อนข้างจะแบบ มีความแตกต่าง อาจจะไม่ต้องสีขนาดนี้ อาจจะเป็นสีน้ำเงินเข้มตัดกับสีเหลืองอะไรเงี้ยครับ ของ New Balance คือเขามีขายแบบค่อนข้างเยอะ ราคาเขาจะประมาณ 2,000 3,000 อะไรประมาณนี้นะครับ ราคาถือว่ายังโอเค แล้วก็คุณภาพเขาก็โอเค รูปทรงก็ทำให้มันมีความแตกต่างกับแบบ 2 อันที่ผ่านมา แล้วก็รู้สึกว่า ใส่ได้บ่อยใส่ได้คุ้มค่าใส่ได้แฟชั่น แล้วก็ถ้ารองเท้าวิ่งก็แนะนำของ Nike รองเท้าออกกำลังกายเราเป็นสาย Nike นะครับ รู้สึกว่ารองเท้าออกกำลังกายเราชอบ Nike มากกว่า Adidas อะคือมันเคยใส่หรือว่าอะไรก็ไม่รู้ละมันทำให้เรารู้สึกว่าก็เคยใส่แล้วเราก็ค่อนข้างชอบ แล้วก็ถูกจริตก็แล้วแต่เพื่อนนะไปชั่งใจเพราะรองเท้าวิ่งก็แบรนด์เยอะแยะนะครับผม ถ้าพี่แกพังอ่ะเราก็ต้องไปซื้อแบบเดิมหรือที่เป็นสไตล์เดิมๆเนี่ยมาทดแทนนะครับ เพื่อให้มันยังอยู่ต่อไป <sighs> โอเค หมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนับก่อนว่ามีทั้งหมดกี่คู่ 1 2 3 4 5
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17อันนี้ไม่ใช่ 18 19 20 21
21 คู่นะครับ ที่แมนมีรองเท้าผ้าใบเอ้ย ถ้าไม่รวมอันนี้ก็น่าจะ 20 20 คู่นะครับ <coughs> ก็ถือว่าถ้าสำหรับแมน 20 คู่นี้ก็เยอะเหมือนกันนะ ไม่น้อยนะครับ ก็เผื่อใครตัดสินใจอยากจะแบบซื้อรองเท้านะครับแบบคนที่เขาลองรองเท้ามาประมาณหนึ่งแล้ว เขาชอบแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือแมนมาแนะนำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> โอเคนะครับ ยังไงไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย